ก๋วยเตี๋ยวเผ็ดๆ อันนี้ทำเองนะ ต้ม ก็แล้วก็จะเอาน้ำซอสของเมษาใส่ คือน้ำซอสเมษาเนี่ยทำทุกอย่างได้แล้ว จริงๆ เห็นไหม แล้วก็มะนาว อุ้ย พริกจอมยุทธ ที่กินก๋วยเตี๋ยวเนี่ยเพราะว่ามีพริกอร่อยนะทุกคน ใส่แค่นี้ก็เผ็ดแล้วนะ พริกจอมยุทธอาจจะบอกให้ ใครที่อยากรู้ว่าเผ็ดแค่ไหนก็ลองซื้อไปกินดูนะ คนจ้ะ โอ้เป็นตาแซ่บแท้ละใส่กันหน่อย แต่ว่าแซ่บแล้ว มาจ้ะบัดนี้ แซ่บแล้วล่ะบัดนี้ อืม มา มาจ้ะ กินต่อในไลฟ์เลย อืม นี่ อืม มากินต่อในไลฟ์เลยจ้ะ อืม โอ้แซ่บ โอ้ยมือสั่นหิวข้าว พอดีวันนี้ทำงานบ้านค่ะเลย ไม่ได้ไลฟ์สวดมนต์นะคะ มาจ้ะ ใครอยากเบิงต่อกะมาเบิงในไลฟ์ได้จ้ะ มา โอ้ยร้อน อืม อืม เออ กินแล้วนะไม่รอดูเส้นอื่นแล้วอะ อันนี้น่าจะเป็นเส้นอ๋อสำหรับผัดไทยแน่เลย มันเลยอืดเร็ว แต่จะบอกว่าถ้าใครที่แบบนั้นก็ใส่น้ำปลานิดนึงนะ แต่ยี่สิบสามไม่ใส่ มันอร่อยแล้ว อ๋อ แซ่บ แซ่บอีหลี บ่ได้เว้าเล่น อืม แล้วเส้นบ่อยากถึกใจปานใด เดี๋ยวสิซื้อเส้นใหม่ น่าอยากอันนี้จักหน่อยเด้อ เพราะว่าหิว ทั้งหิวทั้งสั่น วันนี้น่าจะไม่ไลฟ์นะคะ ไลฟ์กินแล้วก็แล้วไป ไลฟ์สวดมนต์มัน มันกังวลอะ อืมแซ่บ เออก๋วยเตี๋ยวเส้นนุ่มนี่ก็อร่อยอยู่นะ อ๋อ แสบแห้งโอ้ยลืมผักโหระพาไหม ลืมกินโหระพาได้ไงวะ กินแล้วก็สิเฮ็ดไว้ให้เส้นเล็ก ทีแรกนางบอกว่านางจะกินผัดไทย อืม โหระพาเก็บอยู่หน้าบ้าน โอ้ยแซ่บ คือเห็นอีแม่เด้วะ <laughs> ยามกินก๋วยเตี๋ยวแซ่บๆคือเห็นแม่เด้ มาเด้อแม่เอ้ยกินก๋วยเตี๋ยวเด้อแซ่บแห้ง จะบอกว่าตอนเด็กๆอ่ะ บ้านยี่สิบสามขายก๋วยเตี๋ยวด้วยนะ แม่ทำก๋วยเตี๋ยวเป็ด ก๋วยเตี๋ยวเป็ดก๋วยเตี๋ยวไก่แล้วแต่ก๋วยเตี๋ยวหมู ยี่สิบสามอ่ะได้ปรุงน้ำก๋วยเตี๋ยวด้วยนะ แม่บอกให้ปรุงน้ำก๋วยเตี๋ยว สมัยก่อนเนี่ยทำอร่อยไม่อร่อยก็ได้ขายนะงงว่ะเพราะว่า ในสมัยนั้นมีร้านยี่สิบสามร้านเดียวในหมู่บ้านนะนะ ร้านแม่ยี่สิบสาม ก็ใส่ซีอิ๊วดำ ใส่ซีอิ๊วดำ ก็ใส่น้ำปลามั้งแค่นั้นเออไม่ใช่น้ำปลา เป็นไอเนี่ยเป็นซอสอะเป็นซอสอะไรนะ ซอสภูเขาทอง แค่นั้น แล้วก็น้ำตาลมั้งรู้สึก แต่ขายดีมาก จำได้ว่าน้ำหมดทุกวันน่ะ จริงๆทำก๋วยเตี๋ยวไม่ได้ยาก พี่ฝนสวัสดีจ้า วันนี้ไลฟ์สวดมนต์ตอนเช้ารอบเดียว มันไม่มีสมาธิ คือมันถามว่าได้ไหมมันก็ได้นะ สวัสดีจ้าสวัสดีจ้าแต่ทำแค่นั้นก่อนทำเอาแค่นั้นก่อนค้างไว้ก่อน <laughs> เดี๋ยวค่อยกลับมาทำ เดี๋ยววันไหนขยันก็ค่อยทำนู่น วันไหนขี้เกียจก็ไลฟ์ยี่สิบสามไม่ได้ไลฟ์แต่ยี่สิบสามก็สวด น่ากินมากอร่อยมาก ยี่สิบสามต้มเองแล้วก็ใส่ซอสเมษา ใครที่ชอบกินเผ็ดแนะนำนะพริกพริกจอมยุทธนะ เนี่ย <coughs> อร่อยพริกป่นมันต้องอร่อยและสะอาดอันนี้กล้าพูดเลยว่าสะอาด กินบ่ฮัดแขวแน่นอนบ่มีดินทรายป่นแน่นอน กะปิบ่อีหล่ะ ยายคือบ่มักกะปิวะ ยายว่ามันเหม็นน่ะ เอาจริงปลาร้านี่ก็บ่ได้กินนะแต่กี้เพิ่งมากินตอนเฮ็ดอันงานรีวิวนี่ล่ะ เป็นคนบ่กินปลาร้าบ่กินน้ำปลา นี่น้ำปลายังบ่ใส่เลย เพราะว่าเขาปรุงในซอสมามันพอดีแล้ว บ่ค่อยกินเค็มเว้าง่ายบ่ค่อยกินรสเค็ม น้ำลายไหลเลยพี่ฝนมาเด้อพี่ฝนเด้อ อยากพิจารณาอารมณ์อยากอยู่ซื่อๆสวดก็จะมาไลฟ์สวดอีก กินก๋วยเตี๋ยวดีกว่า อืม อืม ไม่ถ้ามีแอดมินดูเครื่องให้เราอะไรเงี้ยมันก็โอเคนะพี่ แต่ทั้งดูทั้งสวดนี่มันไม่ได้ สุดท้ายแล้วมันมันเพลินแต่มันก็ไม่ได้เท่าที่ควรอ่ะ แต่ก็ได้แหละ สัญญาณ ก็ เราก็เท่าที่ควรแล้วล่ะ คือ อืม สวดมนต์แล้วได้อะไรคะสะท้อนเข้าตา อย่าไปเชื่อผู้ใดบอกก็อย่าไปเชื่อ ศึกษาโดยตัวเอง อืม ลองสวดมนต์ด้วยตัวเอง เดี๋ยวก็ฮู้เองล่ะ แรกๆก็สิหลงหน้าหลงหลังคือฉันเนี่ย ฉันสวดหลงหน้าหลงหลังได้เชื่อบ่ ยายกินอะไรอ่ะก๋วยเตี๋ยวจ้า อืม ขอโทษตด ว่าเป็นเงียงหรอมันสิบ่ตดมันเป็นตดแม่สู แม่มันสิอีหยังเนี่ยเพราะว่าคนที่ใส่พริกหลายน่ะ มันสิหัด เออ ดังนั้น ต้องพริกป่นจอมยุทธเท่านั้น ก็ยี่สิบกว่าบาท อืม หกซองหกซองมันร้อยห้าสิบเป็นบ่ หกซองร้อยห้าสิบตกซองละยี่สิบ ยี่สิบเท่าไหร่วะ ไผหารเลยนะ มีภาษาญี่ปุ่นอันนี้มันบ่มีภาษาหยัง มันเลยบ่กิน ลูกบักห่าเนี่ย <laughs> ด่ามันซะดอก มันเลือกกินลูกฉันนะ มันรู้จักแนวแซ่บเนาะเด็กน้อยคุมื้อ อีหยังนี่มีคนเอาหน้ายายไป โอ้ย อันนั้นอีโบกี้ แม่นบ่ผู้ใดดอก เอาหน้าฉันไปใส่ มีหลายโพด เล่นบอร์ดเล่นบอร์ดอย่าหัวมันเถาะกูบ่ได้ดังปานนั้นดอก สิใส่ก็ใส่โลด วงเล็บแน่ล่ะว่าบอร์ด เขาปสิว่ากูเด้หันห่าสู <laughs> บ่เป็นหยังดอก เดี๋ยวเขาสงสัยเดี๋ยวเขาก็มาถาม ลูกพี่อายุเท่าไหร่ ผู้หนึ่งสิบเจ็ดผู้หนึ่งสิบสี่ เว้าก๋วยเตี๋ยวยังบ่ทันแล้วสูนี่มันแซ่บ เสร็จแล้วก็ต้มแล้วก็ น้ำซอสเมษาเทลงไป เอาเท่าที่ชอบ แล้วก็พริกป่นจอมยุทธ แค่นั้นแซ่บแล้ว แต่ว่าฉันมื้อนี้ใส่หมักนาวพร้อม ผู้ใด ขอบคุณนะจ้า ขอบคุณจ้า ข้ากินอยู่ ขอบคุณจ้า บ่อยากให้อัน TikTok อัน อันนี้แน่บ่ ร้อยดอกเลยบ่เออเอาเอามา อย่าให้แค่ดอกสองดอกร้อยดอกบ่ อยากได้ TikTok อัน Universe แหม บัดนี้ฉันสิเว้าว่า ฉันสิซวย ตลอด ชื่นชม ฝันไว้ว่าวันหนึ่งเราก็จะเป็นเศรษฐี แค่นั้นล่ะ แม่นมีทุกอย่างในประเทศเฮาพี่ฝนเว้าเถอะ อันนี้ <coughs> โอ้ยแซ่บ ว่าล่ะสร้างเขาเถอะเฮาอย่าไปเว้าเถอะเรื่องเว้าเรื่องเจ้าของดีกว่า ดีเออ เป็นจั่งซั้น อันนี้เรื่องจริง แม่